สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็น Amazfit t rax Pro นะคะ ของคุณ Benz นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัด อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ อันนี้ปุ่ม select ปุ่ม back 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 ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up นี่นะคะ เลื่อนทางซ้าย เลื่อนทางขวา ทางซ้าย ทางขวา ทางซ้าย ทางขวา เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ